เตรียมตัวเต็มที่ วันนี้เราจะได้เห็นการแข่งขันกีฬาฟุตบอลไทยลีก 1 ที่น่าติดตามมากๆทั้งหมด 4 คู่ที่จะเป็นการเผชิญกันในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 นี้มาดูกันว่ามีคู่ไหนที่น่าสนใจและมีเรื่องราวอะไรที่น่าพูดถึงบ้าง คู่ที่น่าติดตามสุดยอด คู่แรกที่เราต้องการให้คุณตามดูคือการแข่งขันระหว่างชลบุรี FC และ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ซึ่งจะเปิดตัวในเวลา 19 นาฬิกาที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมนี่คือคู่ที่น่าสนใจเพราะมีกุนซือคนใหม่ของ BG มาซาทาดะ อิชิอิที่จะประเดิมคุมทีมนัดแรกในวันนี้แต่ถึงจะมีผลงานที่ดีขึ้นในครั้งล่าสุดแต่ชลบุรียังไม่ได้แสดงความเป็นอันดับหนึ่งของตารางอย่างเหนือกว่าและ บีจี ปทุมก็มีทีมที่มีศักยภาพเหนือกว่าและมีอาวุธเกมรุกที่หลากหลายจึงเป็นคู่ที่น่าติดตามและติดตามผลลัพธ์อย่างรอดชีวิต แต่ที่นี้มีคำถามที่อาจจะเกิดความคิดแตกต่างกันอยู่ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ที่ บีจี ปทุมจะสามารถแสดงความสามารถของตัวเองได้อย่างเต็มที่ในคู่แข่งนี้คุณคิดว่า บีจี ปทุมจะสามารถเป็นเจ้าชนะได้หรือไม่มาทักทายกันในกลุ่มช้ำช้าได้เลย คู่ที่มีฟอร์มดีและเกมรุก คู่ที่ 2 คือ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด และอุทัยธานี FC ที่จะเปิดบ้านที่ ทรู บีจี สเตเดียมในเวลา 18:30 น. ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด มีฟอร์มที่ยังร้อนแรงและเกมรุกคมกริบอยู่อันดับ 2 ของตารางแต่อุทัยธานี FC ก็มีฟอร์มที่กำลังมั่นใจและเกมรุกเฉียบคมจึงเป็นคู่ที่น่าติดตามและเป็นคู่ที่อาจจะมีการแข่งขันรุงรังกันอย่างเต็มที่ คู่ที่มีการเปลี่ยนโค้ชและมีการชนะในเกมล่าสุด คู่ที่ 3 คือเมืองทอง ยูไนเต็ด และ พีที ประจวบ เอฟซี ที่จะเปิดทันเดอร์โดมสเตเดียมในเวลา 18 นาฬิกาเมืองทอง ยูไนเต็ดทีมอันดับ 10 ที่เพิ่งมีการเปลี่ยนโค้ชอุทัยบุญเหมาะคุมขัดตาทัพซึ่งมีการชนะและยิงถึง 10 ประตูในเกมล่าสุดแต่ พีที ประจวบ เอฟซี ก็มีฟอร์มที่กำลังมั่นใจและเกมรุกเฉียบคมจึงเป็นคู่ที่น่าสนใจและอาจจะมีการแข่งขันรุงรังกันอย่างเต็มที่ คู่ที่มีการแข่งขันระหว่างทีมอันดับต่ำ คู่สุดท้ายคือลำพูน วอริเออร์และการท่าเรือ FC ที่จะเปิดบ้านแม่กวงสเตเดียมในเวลา 18:30 น.ลำพูน วอริเออร์ทีมอันดับ 15 ของตารางมีปัญหาในเกมรับและยังไม่ชนะใครในบ้านในฤดูกาลนี้แต่การท่าเรือ FC ทีมอันดับ 4 มีศักยภาพโดยรวมเหนือกว่าและคาดว่าจะบุกมาเก็บชัยชนะได้ โปรแกรมถ่ายทอดสดไทยลีก 1 วันที่ 2 พฤศจิกายน 68 เวลา 18 นาฬิกา เมืองทอง ยูไนเต็ดพบ พีที ประจวบ เอฟซี สนามทันเดอร์โดมสเตเดียม ดูบอลสด AIS Play https://splay.ais.co.th/portal/ ช่อง Play Sport 2 Monomax https://www.monomax.me/ เวลา 18:30 น.ลำพูน วอริเออร์พบการท่าเรือ FC สนามกีฬาอบจังหวัดลำพูน แม่กวง ดูบอลสด AIS Play https://splay.ais.co.th/portal/ ช่อง Play Sport 4 Monomax https://www.monomax.me/ เวลา 18:30 น.ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดพบอุทัยธานี FC สนามทรู BG สเตเดียม ดูบอลสด AIS Play https://splay.ais.co.th/portal/ ช่อง Play Sport 3 Monomax https://www.monomax.me/ เวลา 19 นาฬิกา ชลบุรี FC พบ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด สนามชลบุรีไดกินสเตเดียม ดูบอลสด AIS Play https://splay.ais.co.th/portal/ ช่อง Play Sport 1 Monomax https://www.monomax.me/ มาติดตามการแข่งขันไทยลีก 1 ในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 นี้ที่จะเป็นการแข่งขันระหว่าง 4 คู่ที่น่าติดตามมากๆกันมาดูว่าทีมใดจะเป็นเจ้าชนะในคู่แข่งนี้และสรุปผลลัพธ์ให้เป็นไปตามความคิดของคุณได้เลย